เอาละฮะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเกม Oxygen Not Included Spaced Out กันใน part ที่ 11 กันแล้วนะฮะเรียกได้ว่าห่างหายกันไปหลายวันและในวันนี้ฮะมันถึงเวลาอีกแล้วที่เรานั้นเนี่ยจะต้องมานั่งลุ้นกันว่านะใน part นี้เราจะรอดกันไปได้หรือไม่ฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยใน part ที่แล้วนั้นเนี่ยเราได้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับมีเชื้อโรคปอดสลามเนี่ยได้คลืบคลานเข้าสู่อาณานิคมของเราและเรียกได้ว่านะกำลังแพร่พันธุ์อย่างเยอะมากมายมหาศาลซึ่ง ผมก็ปิดตายห้องนี้ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยทำสำเร็จนะฮะ ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ engine นั่นเองนะฮะ หรือว่าเครื่องยนต์พลังงานคาร์บอนนั่นเองนะฮะ ก็เอาไว้ก่อน เอาไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรานะเนี่ยมาดูในอาณานิคมของเรากันต่อดีกว่า แล้วตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนนั้นเนี่ยน่าจะมองเห็นกันแล้วนะฮะว่าปัญหาที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของอาณานิคมของเรานั้นเนี่ยคืออะไรคือเรื่องอาหารนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะเห็นไหมมันอยู่ที่ 20,000 30,000 เท่านั้นเองนะแต่ก่อนเนี่ยมันหลักแสนเว้ยเพราะว่านะฮะเจ้าต้น meatwood ของเรานั้นเนี่ยมันเริ่มไม่โตแล้วใช่ และเมื่อมันไม่โตเนี่ยมันถึงเวลาแล้วเว้ยที่เรานั้นเนี่ยอาจจะต้องทำการหาแหล่งอาหารแห่งใหม่มาทดแทนมันนั่นเองฮะในตอนแรกนะเนี่ยผมก็ได้คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราเนี่ยจะเอาเจ้าปลาคูนะเนี่ยมาทำฟาร์มอาหารของเราดีนะแต่ผมคิดว่ามันอาจจะยุ่งยากไปในตอนนี้นะฉะนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปมองหาสิ่งใหม่สิ่งหนึ่งมาและผมก็ได้พบเจอมันนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ Spiny Grapefruit นะฮะเรียกได้ว่ามันเป็นแหล่งอาหารแห่งใหม่ให้เราได้นะรู้สึกว่ามันเนี่ยจะผลิตผลผลิตออกมาเป็น grapefruit นั่นแหละและเราเนี่ยสามารถนำมันมากินได้นั่นเองนะฮะและที่สำคัญนะฮะคุณผู้ชมฮะไอ้พืชชนิดนี้เนี่ยมันสามารถเติบโตได้ทั้งในออกซิเจนเน่าคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงนะฮะอุณหภูมิของมันเนี่ยอยู่ที่ 15-50 องศาคือเรียกได้ว่าเรานั้นเนี่ยสามารถนำมันนั้นเนี่ยมาปลูกที่ไหนก็ได้ในอาณานิคมของเราคุณผู้ชมฮะฉะนั้นแล้วอย่าเสียเวลาคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยรีบขุดเจาะขึ้นไปเด็ดเช็คเชื้อโรคก่อนโอเคไม่มีเชื้อโรคนะฮะเรานั้นเนี่ยก็จะขุดเจาะมันขึ้นไปเลยก็แล้วกันเรานั้นจะไปหาเจ้าผลไม้ตัวนี้กันแล้วก็นะฮะการวิจัยของเราเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้วิจัยกันมานานมากเดี๋ยวเราเนี่ยมาวิจัยเกี่ยวกับระบบอัตโนมัติกันบ้างดีกว่านะฮะเผื่อว่าในอนาคตของเรานั้นเนี่ยจะได้ใช้มันนะอีกเรื่องนึงที่ผมได้พูดไว้นะก็คือเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะทำโรงไฟฟ้าใช่ไหมแต่ด้วยตอนนี้เนี่ยไฟฟ้าของเรานั้นเพียงพออยู่แล้วนะฉะนั้นเนี่ยขอเอาไว้ก่อนก็แล้วกันแล้วก็ตรงนี้ฮะอาหารปลาคูของเราเนี่ยเรียกได้ว่าผมได้บอกไว้ว่าเราเนี่ยจะทำฟาร์มปลาคูใช่ไหมคุณผู้ชมฮะผมนั้นเนี่ยจะมาสร้างฟาร์มปลาคูกันเลยแล้วกันถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจากการที่ผมเนี่ยได้ศึกษาการทำฟาร์มปลาคูมานะเขาบอกว่ามันควรจะมีห้องหนึ่งนะที่ทำการเพาะพันธุ์ก็คือให้ปลาคูนั้นเนี่ยออกไข่และเมื่อออกไข่เนี่ยให้เราเนี่ยทำการเก็บไข่ของมันนะฮะนำไปฟักไว้ณอีกที่หนึ่งแล้วเมื่อไข่มันโตขึ้นมาเนี่ยแล้วไม่มีอาหารกินเนี่ยปลาคูมันก็จะตายแล้วเมื่อปลาคูตายเนี่ยเราก็จะสามารถนำเนื้อมันนั้นเนี่ยมาทำอาหารกินได้เว้ยผมนั้นเนี่ยจะใช้สิ่งที่เรียกว่าแขนกลนะฮะเป็นตัวช่วยเหลือเรานะฮะในการเก็บไข่ปลาคูขึ้นมานั่นเองครับคุณผู้ชมฮะนี่เอาจุ๊บ ขาด skill mechatronic อย่างนั้นเหรอโอเคฮะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นฮะฟาร์มปลาคูเนี่ยยกเลิกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้เรามี skill mechatronic เมื่อไหร่เนี่ยเอ้ย โอ้โหพูดถึงขนาดนี้ไหนดูซิ mechatronic มีไหมการช่างนี่ไม่ใช่นะฮะการรักษานี่ไม่ใช่ ไม่มีสักหน่อยเหรอ mechatronic เนี่ยข้าต้องการมากๆเลยนะเฟ้ยเอาดินมาก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีใครนะเนี่ยมี skill mechatronic ของเรากันบ้างนะ skill mechatronic นะฮะเราต้องเรียนการจักรกลนะฮะแบกของอะไรพวกนี้จนมาถึงการช่างขั้นสุดท้ายนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า ไม่มีใครของเรามีเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเราให้แม็กซ์เรียนไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะอีกไม่นานนะน่าจะถึงในไม่ช้านะคุณผู้ชมฮะแล้วก็นะฮะสังเกตไหมว่าอาณานิคมของเรานั้นเนี่ยมันชักจะคับแคบเกินไปถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยขยายอาณานิคมของเราออกไปด้านซ้ายด้านขวาอย่างเงี้ยให้มันเป็นกระจายเป็นวงกว้างเนี่ยซ้ายขวาอย่างเงี้ยเนี่ยมันอาจจะทำให้ เราเนี่ยมีพื้นที่ในการสร้างสิ่งต่างๆได้เยอะมากขึ้นว่าไงไหมฉะนั้นนะฮะก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะเจาะมาด้านโอ้โหจะเจาะมาด้านซ้ายยังไงวะเนี่ยอุณหภูมิ 60-70 องศาเนี่ยคุณผู้ชมฮะฉะนั้นนะฮะผมบอกเลยว่าสิ่งสำคัญในตอนนี้ก็คือ Exosuit นั่นเองนะฮะหรือว่าชุดสูทของเราฮะเดี๋ยวนะ หรือว่าเราขึ้นไปทางนี้ไม่ได้วะ เป็นไปได้นะว่าไงไหมเดี๋ยวเราเจาะมาทางนี้ก็ได้ฮะไม่มีปัญหาเอาล่ะเคลียร์ห้องตรงนี้ทิ้งสักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้เนี่ยจะว่าไปสิ่งที่ผมเนี่ยต้องการอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคือการรื้อไอ้โต๊ะคอมพิวเตอร์นี่ออกไปนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เกะกะมากๆแต่ เราก็ไม่สามารถรื้อมันได้อยู่ดีนะแล้วก็เก็บไข่ เดี๋ยวเราเก็บไข่ปลาคูก่อนเลยคือการที่เราเนี่ยปล่อยให้ปลาคูเนี่ย มันงอกเงยขึ้นมาเยอะๆขนาดนี้เนี่ย มันทำให้มันแออัดเห็นไหมดูดิคือถ้าสมมุติเราปล่อยให้มันแออัดเนี่ยสุขภาพมันก็จะไม่ดีนะฮะและการออกไข่หรือว่าการผลิตผลผลิตของมันเนี่ยก็จะแย่ลงด้วยเช่นเดียวกันฮะแล้วก็ตรงนี้ เอาล่ะมาเปิดตรงนี้เรียบร้อยนะฮะได้ตรงนี้มาถ้าสมมุติเราเอาใครสักคนเนี่ยเอาเป็นคามิลก็แล้วกันนะฮะมาเดี๋ยวมานั่งช็อตไฟฟ้าเอาพลังเพิ่มสักหน่อยฮะเอาล่ะคามิลของเรานะฮะได้ร่าเริงแจ่มใสมานะฮะความเครียดเนี่ยลด 20% ต่อ cycle ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆแล้วเดี๋ยวผมจะเจาะตรงนี้ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเนื้อสัตว์อย่างนั้นเหรอมันตายอุ๊ย 1,600 แคลคุณผู้ชมฮะแล้วก็เจาะตรงนี้ไปด้วยนะเพื่อที่เราเนี่ยจะเก็บสิ่งที่เรียกว่านะเจ้าเมล็ดพันธุ์แถวนี้ไปให้หมดเลยฟาบเอาละตอนนี้เหมือนว่าน้ำเน่าตรงนี้เนี่ยที่เราได้สะสมไว้นะฮะจะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะว่ะหมดแล้วเหรอคือผมนะเนี่ยนำมันออกมากรองไว้ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อที่เรานะเนี่ยจะนำมาฆ่าเชื้อนะฮะและเมื่อฆ่าเชื้อเสร็จนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปปล่อยไว้ที่เดิมนั่นเองนะฮะนี่ไว้ตรงนี้นะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้สูบน้ำมาทำนู่นทำนี่ได้นั่นเองนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะผมเนี่ยได้ทำการรื้อเจ้ามีดวูดไปเป็นที่เรียบร้อยนะและผมก็จะนำเจ้าพืชที่เรียกว่า grapefruit ของเราเนี่ยมาทำการนะฮะปลูกไว้ตรงนี้แทนซึ่ง เมล็ดไม่ค่อยมีเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเราจะถอนนะฮะเจ้า Spiny Grapefruit ตรงนี้เนี่ยเพื่อนำไปทำการปลูกนะฮะในฟาร์มของเรานั่นเองใช่ฮะคือนี่ปลูกอย่างเนี้ยปลูกแล้วเหรอและการที่เราจะปลูกไอ้ต้นนี้ได้นะฮะคุณผู้ชมฮะเราต้องการกำมะถันนะฮะและกำมะถันเนี่ยมันก็อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็อยู่แถวแถวที่เดียวกันนั่นแหละคุณผู้ชมฮะแล้วก็เดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะขุดกำมะถันออกไปให้หมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะ เราค้นพบสิ่งนี้อย่างนั้นเหรอ Supply Teleporter Output เอ้า เรามี Input แล้วและเราก็มี Output ด้วยนะฮะคุณผู้ชมก็คือ2อย่างนี้เนี่ยจะทำให้เรานั้นสามารถขนส่งทรัพยากร ระหว่างดาวได้เป็นตัวเลือกที่ดีแล้วทำไมสติงกี้ของเรามันเครียดขนาดนั้นวะเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้เนี่ยเมื่อเราเนี่ยทำการเริ่มปลูกนะฮะเริ่มปลูกเจ้ามันชื่ออะไรนะ เกรปฟรุตนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรฮะคือเรานั้นเนี่ยจะต้องลองจับเจ้าไอเจ้าด้วงเนี่ยไอตัวเนี้ย Sweetle เนี่ย มาทำการใส่แปลงของเรานะฮะใช่ฮะ และเราจะจับมายังไงเราต้องมีที่ปล่อยก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเราสร้างที่ปล่อยแป๊บหนึ่งฮะถ้าสมมุติเราจะสร้างที่ปล่อยนะเนี่ยเราก็ต้องรื้อเจ้าสถานีการเกษตรออกไปก่อนนะแบบว่ารื้อไปก่อนแล้วเมื่อเราเนี่ยนำสิ่งมีชีวิตมาปล่อยได้เนี่ยเราก็ค่อยสร้างขึ้นมาใหม่เว้ยโอ้เป็นตัวเลือกที่ดีคุณผู้ชมฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะผมนั้นเนี่ยจะนำเจ้า Sweetle นะฮะมาปล่อยในที่แห่งนี้นะก่อนอื่นเลยฮะ ขอจับมาก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจับสัตว์แล้วก็จับสัตว์มา2ตัวก่อนเลย test คุณผู้ชมฮะเราจะไม่เอาไปเยอะถ้าเอาไปเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะแออัดก็ได้ไง วับเขาให้นี่แหละคือการลักพาตัวละใช่ แล้วก็ตอนนี้นะฮะมีชาวดูฟเข้ามาใหม่ไหนดูซิแท่งสารอาหาร 4,000 แคลเหรอวิอันนี้ Sweetle egg คือ เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วผมว่าเยอะไปแล้วตอนนี้นะฮะเอาอาหารมาดีกว่านะฮะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไอ้ Sweetle เนี่ยเราไปจับมาเมื่อไหร่ก็ได้นะส่วนอาหารเนี่ยเดี๋ยว มันน่าจะจำเป็นสำหรับเรามากกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแค่ 30,000 กว่าเท่านั้นเองนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ฮะเราก็ทำการปล่อยเจ้า Sweetle ไว้ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถจัดการเจ้าต้นนี้ได้ไหมเพราะว่าผมเนี่ยไปอ่านมาเขาบอกว่าไอ้ต้นเนี้ยเจ้า Sweetle เนี่ยมันจะจัดการนะฮะไอ้ต้น Grapefruit ของเราเนี่ยให้แบบว่าเติบโตได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าการที่มันเติบโตตรงนี้เนี่ยการที่มันจัดการตรงนี้ไปเนี่ยนะฮะเราจำเป็นต้องป้อนอาหารให้เขาหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามารอดูกันฮะนี่เห็นไหม อุ้ย นี่ไง คุณผู้ชมฮะ พอโดนกินปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นได้ปุ๋ยจุลสารไปเลยนะฮะและ เดี๋ยวนะ ประเด็นคือการที่พวกมันทำอย่างนี้แล้วเนี่ย และเราจะได้อะไรตอบแทนมาวะคุณผู้ชมฮะ คือ อะไรคือผลผลิตที่เราจะต้องได้จากมันนะและถ้าสมมติไอ้พวกนี้มันกินไปเนี่ยแล้วเราจะปลูกทำไมวะปลูกให้มันกินอย่างนั้นเหรอ หรือว่าปลูกทำการพัฒนาสายพันธุ์ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่สังเกตนะฮะคุณผู้ชมฮะเมื่อเจ้าต้นนี้ถูกกินไปเนี่ยมันขึ้นว่าถูกดูแลโดยเจ้า Sweetle นะฮะแล้วก็ได้รับปุ๋ยจุลสารด้วยแล้วก็ชื่อของสายพันธุ์ของมันเนี่ยได้เปลี่ยนไปนะฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วเขาบอกว่ามันจะสามารถผลิต Grapefruit ให้เราเนี่ย 2,000 แคลนะเว้ยคือเยอะกว่า Meatwood เยอะมากคุณผู้ชมฮะผมคิดว่านะน่าจะเป็นประโยชน์กับเราอย่างแน่นอนฮะอุ้ย 2 ต้นแล้วจ้าแล้วก็บรรยากาศโดยรอบหยุดชะงักซะอย่างนั้นอ่ะหายแล้วโอเค น่าจะได้แหละคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปหามาเพิ่มดีกว่าบอกเลยว่าตรงไหนมีเราจะเก็บมาให้หมดนะฮะเราจะพัฒนาสายพันธุ์ของกราฟฟู้ดของเราใหม่นั่นเองนะฮะเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมฮะสิ่งต่อไปที่เราจะทำนะฮะก็คือตรงนี้ฮะที่เราเนี่ยได้ค้างไว้มานานมากแล้วก็คือปล่องไอ้น้ำอุ่นนั่นเองนะฮะใช่ฮะเพราะว่าอุณหภูมิมันร้อนมากๆนะฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรานั้นเนี่ยจะต้องสร้างสถานีชุดสูทของเราก่อนนะเพื่อที่จะออกไปทำการขุดพื้นที่แถวนี้นะฮะให้กลายเป็นพื้นที่ของเรานั่นเองครับเอาละผมจะสร้างชุดสูทตรงนี้สัก3ชุดนะฮะเพื่อที่จะให้เขานั้นเนี่ยสามารถสวมและออกไปทำการผจญภัยในพื้นที่แห่งนี้ของเราได้โดยที่ปลอดภัยจากอุณหภูมิที่โคตรอภิมหาปรัยร้อนนั่นเองฮะโหแล้วก็ตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะสังเกตดีไหมนี่ ทำไมคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหหรือว่าเราควรจะเปิดเครื่องนี้ บ้างดีไหมหรือว่าเราควรจะส่งคาร์บอนเนี่ยขึ้นไปเป็นเชื้อเพลิงดีแต่ผมคิดว่านะฮะ ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติเราส่งคาร์บอนขึ้นไปเนี่ยด้วยอุณหภูมิด้านบนเนี่ยมันติดลบ60กว่าองศาเนี่ยคาร์บอนของเรานั้นเนี่ยน่าจะแข็งได้นะฮะคือตอนนี้เนี่ยผมยังไม่คิดที่จะส่งใครขึ้นไปนะเพราะว่าอาณานิคมของเราธรรมดาเนี่ยยังไม่รอดเลยนะฉะนั้นฮะเรานั้นเนี่ยจะต้องมีการทำการบำบัดนะฮะ คาร์บอนแถวนี้สักหน่อยนะเพราะว่ามันเนี่ยชักจะเยอะเกินไปแล้วการที่มันเยอะเกินไปแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะทำให้ dupe ของเรานั้นเนี่ยทำงานยากเห็นไหมคือมาวิจัยแบบนี้เนี่ยก็คือต้องกั้นหายใจนะเพื่อทำการวิจัยมันนะฮะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แย่มากๆนั่นเองฮะแล้วผมนั้นเนี่ยก็จะสั่งผลิตชุดสูท3ชุดนะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะเอามาใส่ตรงนี้และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยอย่าลืมเดินสายไฟด้วยเดินเรียบร้อยแล้วเหรออ๋อมันคือของเดิมตรงนี้นะฮะแล้วนอกจากการเดินสายไฟนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือนะฮะการนำออกซิเจนเนี่ยมาใช้ใส่ชุดสูทของเรานั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะเอาละเท่านี้เนี่ยก็น่าจะไม่เป็นปัญหานะฮะเรียกได้ว่าเดินผ่านหลุมศพมาก็ใส่ชุดสูทแล้วก็เดินออกไปเป็นอุทาหรณ์นะฮะเราจะได้แบบว่าใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนั่นเองฮะแล้วอีกเรื่องนึงที่ผมอยากทำนะก็คือการย้ายโซนเก็บอาหารของเรานั้นเนี่ยไปไว้ด้านบนนะฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าด้านล่างของเราเนี่ยคาร์บอนมันจะเยอะเท่าไหร่ก็ตามทีนะแต่ด้วยระยะทางเนี่ยคือทำนี้เสร็จปุ๊บทำอาหารเสร็จปุ๊บต้องเอาลงมาเก็บตรงนี้อีกแล้วตอนจะกินเนี่ยก็ต้องลงมาแล้วก็ กวาดขึ้นไปโอ้โหเรียกได้ว่านะเสียเวลาเดินทางกันเยอะมากๆนะสำหรับชาว dupe ของเรานะซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่เลยว่างั้นไหมฉะนั้นนะเรานั้นเนี่ยจะต้องรีบขยายอาณานิคมของเราออกไปนะเพื่อที่จะมีพื้นที่ในการทำนู่นทำนี่เพิ่มมากขึ้นเราเนี่ยจะได้จัดสรรนะฮะโซนต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะและตอนนี้ฮะสังเกตฮะคุณผู้ชมฮะพืชพันธุ์ของเราเนี่ยโตครบทุกต้นแล้วนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะฮะการที่พืชพันธุ์ของเราเนี่ยโตครบทุกต้นนะเนี่ยเดี๋ยวนะตรงนี้เนี่ยมันกี่ช่องวะถ้าสมมุติว่าผมนะเนี่ยปิดรูตรงนี้แล้วก็รื้อตรงนี้ทิ้งไปอ่ะ คือรื้อตรงนี้ทิ้งให้ตรงนี้มันเป็นห้องขนาดใหญ่ห้องเดียวอ่ะ ผมว่านะเว้ยมันอาจจะเป็นตัวอยู่นอกโรงเพาะชำแล้วเนี่ยเสร็จยัง อย่าบอกนะว่าห้องขนาดมัน101ช่องอย่างนั้นเหรอ โรงเพาะชำต้องเท่าไหร่อ่ะ โรงเพาะชำต้องการ96ช่องเกินมาหน่อยเดียวเท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะให้ตายเซ่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะได้เท่าไหนเท่านั้นก็แล้วกันนะฮะเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิของเราตรงนี้เนี่ยคุมได้คงที่แล้วตรงนี้ก็เริ่มเย็นขึ้นมาแล้วเห็นไหมเพราะว่าเราเนี่ยปล่อยก๊าซที่อุณหภูมิเย็นมากๆนะมาไว้ตรงกลางอาณานิคมของเรานะและคราวนี้ฮะความเย็นเนี่ยมันก็จะค่อยๆแผ่ออกไปนั่นเองและส่วนตรงนี้ฮะ การเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำไมมันไม่ทำงานวะผมนั้นเนี่ยจะต้องทำการรื้อท่อน้ำตรงนี้ซะก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันไหลเข้าสู่โซนตรงนี้ของเราไปทั้งหมดเลยใช่ไหมเมื่อไหลเข้าไปตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือมันก็จะไม่มีน้ำไหลเข้ามาด้านล่างของเราให้ทำการ หมุนเวียนระบบคาร์บอนของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะ ปิดแก๊กแล้วก็ทำการเปิดคลิกมีหลายคนนะฮะบอกว่าทำไมตรงนี้ไม่ทำระบบเป็นระบบอัตโนมัติเซ็นเซอร์เชื้อโรคอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่านะฮะการเซ็นเซอร์เชื้อโรคของเรานั้นเนี่ยนะฮะ มันต้องการพลาสติกเว้ยเนี่ยเห็นไหม โลหะบริสุทธิ์25กิโลกรัมนะแล้วก็พลาสติกนะ50กิโลกรัมซึ่งที่นี่เนี่ยไม่มีน้ำมันปิโตรเลียมนะฮะใช่ฮะเมื่อไม่มีน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำพลาสติกได้นั่นเองนะฮะผมบอกเลยนะโปรเจกต์ต่อไปของอาณานิคมของเรานะคือการขยายพื้นที่ของเราออกไปนะแล้วก็โรงไฟฟ้านี่คือ ยังไม่ทำสักทีใช่ไหมใช่คือยังไม่ต้องรีบทำนะเพราะว่าไฟฟ้าของเราเนี่ยยังเพียงพออยู่นะตอนนี้เนี่ยเราต้องแก้เรื่องอาหารกันก่อนนะฮะใช่ฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิมีใครเนี่ยเข้าสู่อาณานิคมของเราบ้างเฮ้ยเมล็ดเฟิร์นเว้ยเขาบอกว่าเจ้าเมล็ดพันธุ์อันนี้นะฮะเรานั้นเนี่ยจะสามารถปลูกแล้วก็ ทำให้มันนั้นเนี่ย กินคาร์บอนแล้วก็ผลิตออกซิเจนขึ้นมาแทนได้เว้ยคือเฮ้ย มันเป็นพืชพันธุ์ที่ดีมากเลยนะจะว่าไปเนี่ยไหนคุณผู้ชมฮะเรามาลองปลูกมันสักหน่อยดีกว่านะฮะปลูกไว้ตรงนี้เลยคือไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหนแล้วตรงนี้เนี่ยคือคาร์บอนมันเยอะมากนะคือผมเนี่ยอยากจะปล่อยให้คาร์บอนเนี่ยมันร่วงไปด้านล่างแล้วเดี๋ยวนะ ไอ้ท่อนี้มันสูบอะไรของมันวะเนี่ยฮะ สูบอะไรเนี่ยโอ้โหเปลืองไฟนะเนี่ยฮะ ให้ตายสิตอนนี้เนี่ยคาร์บอนจะเริ่มจางลงแล้วไหม จากพันกว่าๆนะตอนนี้เหลือ900กว่าแล้วนะครับผมหวังว่ามันน่าจะจางลงแหละใช่ใช่ใช่แล้วก็ตรงนี้ ไหนวะต้นเฟิร์นของเรานี่เมล็ดเฟิร์นมีตั้ง1เมล็ดนะฮะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยเห็นไหมต้องมีคาร์บอนนะเมื่อมีคาร์บอนเนี่ยมันก็จะสามารถกินคาร์บอนเนี่ย625มิลลิกรัมต่อวินาทีนะฮะก็ถือว่าเยอะอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวนะ ใช้ดินเยอะมากเลยเหรอ ใช้ดินเยอะมากเลยนะ โอ้ ลองปลูกดูสักต้นหนึ่งก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะผมไม่รู้ว่าดินของเราจะพอหรือเปล่าถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ไปขุดเพิ่ม เดี๋ยวนะ มีให้ขุดหรือเปล่าดีกว่า ประเด็นคือมีให้ขุดหรือเปล่าดีกว่านะฮะเอาล่ะและตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเจ้าสูตรชาร์จของเราเนี่ยน่าจะเพียงพอสำหรับการที่จะออกไปสำรวจเล็กๆน้อยๆได้แล้วนะเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเจาะตรงนี้ออกไปนี่เจาะตรงนี้ออกไปและเราก็จะข้าม ต่อพื้นเพื่อที่จะข้ามไปนะฮะคุณผู้ชมฮะ เรานั้นเนี่ยจะไปสำรวจสิ่งที่เรียกว่าปล่องไอ้น้ำอุ่นกัน เอาล่ะและ skill point แต่ละคนก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราเนี่ยจะเรียนรู้การแบกของให้หลายๆคนก็แล้วกัน เพราะว่านะฮะ ถ้าสมมติพวกเขานั้นเนี่ยมีการแบกของที่เยอะเนี่ย เขาน่าจะสามารถแบกของได้เยอะขึ้นก็ถูกแล้วป่ะวะ ใช่ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ใช่ แล้วก็ก่อสร้างด้วย แล้วก็มีฟศิลปะการออกแบบอย่างนั้นเหรอ ก็เรียนไปก่อนก็แล้วกัน ส่วนสติงกี้เป็นการแบกของเพิ่มขึ้นไปอีก โอเค โอ้โห สติงกี้เริ่มเครียดแล้วนะคุณผู้ชมฮะ ให้ตายซิ เอาละเรน ไปทำการวิจัยซิว่าเจ้าปล่องไอ้น้ำอุ่นนี้เนี่ย เราจะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างล่ะ ไหนเร่งความเร็วหน่อยสิ ผมคิดว่าถ้าเราวิจัยพวกปล่องน้ำอะไรพวกนี้ได้เยอะนะฮะ การผลิตน้ำเนี่ยก็จะออกมาได้เยอะยิ่งขึ้นจริงๆเนี่ยเราสามารถเอาน้ำเสียนะเนี่ยมาทำการแปลงให้กลายเป็นน้ำดีก็ได้ เอ๊ะ อะไรอะ สปอร์เห็ดงั้นเหรอ เฮ้ย มันมีเห็ดอีกไหมมีเห็ดอีก มีต้นเดียวงั้นเหรอ เช็คเชื้อโรคก่อน คุณผู้ชมฮะ คือสปอร์เห็ดเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่านะฮะการที่เรามีสปอร์เห็ดเนี่ยเห็ดนั้นเนี่ยมันต้องปลูกในคาร์บอนใช่ป่ะเมื่อมันปลูกในคาร์บอนเนี่ยนะ เราก็จะสามารถนำมาปลูกไว้ในโซนนี้ได้และเห็ดนั้นเนี่ยมันเป็นอาหารชนิดหนึ่งด้วยนะฮะก็คือเรานะเนี่ยก็จะมีอาหารเพิ่มมากขึ้นเว้ยโอ้โหเก็บเลยเนี่ยเจาะเข้าไปเลยนะฮะเช็คเชื้อโรคอีกที โอเคไม่มีปลอดภัยผมเนี่ยจะล็อกประตูทางออกไปด้านนอกอวกาศก่อนนะฮะและผมเนี่ยจะปิดเจ้าตรงนี้ไปฮะด่านสูตรอวกาศของเรานะเพื่อที่เรานะเนี่ยจะได้ปิด สั่งปิดการใช้งานเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มาในโซนตรงนี้ได้นะฮะอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องทำการผ่านเจ้าด่านสูตรอวกาศนั่นเองเพราะว่าผมนั้นเนี่ยต้องการจะเจาะพื้นที่ตรงนี้ ให้กลายเป็นพื้นที่ของเรานะฮะใช่ฮะเราจะขยายอาณานิคมของเราอย่างรวดเร็วฮะเอาล่ะแล้วเหมือนว่าเจ้าเรนของเรานั้นเนี่ยจะวิจัยเจ้าสิ่งนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับปล่องไกเซอร์นะฮะหรือว่าปล่องไอน้ำอุ่นนั่นเองนะฮะอยู่ในฤดูหลับไหลนะฮะ เขาจะปล่อยไอน้ำออกมา 6.1 กิโลกรัมต่อวินาทีนะฮะการปะทุนานทุก331 วินาทีต่อรอบเดี๋ยวนะ ก็คือนานเหมือนกันนะและเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะตื่นตัวภายในอีก 25 ไซเคิลเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะมาสร้างล้อมรอบปิดเจ้านี่กันเพื่อควบคุมอุณหภูมิของมันนั่นเองฮะผมจะสร้างห้องไว้แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อควบคุมความร้อนเนี่ยให้อยู่ภายในตัวมันเท่านั้นนะและที่เหลือเนี่ยเราก็จะเจาะออกไปกระจายพื้นที่ออกไปนะแต่โอ้โหดูอุณหภูมิมันดิสูงมากเลยอะ คือผมไม่ชอบใจเลยนะเนี่ยแล้วก็มีดูปนะฮะที่จะเข้ามาในอาณานิคมของเรานะสร้างสิ่งของก่อสร้างการช่างวิจัยตกแต่งคือ ไม่มีใครที่แบบว่าน่าสนใจบ้างเลยเหรอวะเนี่ยเอาน้ำมาก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ 2,000 กิโลกรัมใช่ไหมเราก็น่าจะเอามาใส่ตรงนี้ได้นะเดี๋ยวเราสร้างที่ปล่อยน้ำก่อนและจะว่าไปเนี่ยเมื่อไอ้เจ้าสวิตเทิลของเราเนี่ยมันทำการดูแลพืชพันธุ์ให้เราแล้วเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรต่อฮะคุณผู้ชมฮะ ตรงนี้เนี่ยคือเป็นเรื่องที่ผมไม่รู้เลยนะฮะว่าประโยชน์ของมันนั้นเนี่ยคืออะไรกันนะหรือว่าเราควรจะสร้างที่ให้อาหารเขาสักหน่อยนะเพราะว่าเขาเนี่ยก็มีความรู้สึกหิวเห็นไหม และเขากินกำมะถันด้วยไง พอกินกำมะถันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะย่อยออกมาเป็นซูโครสใช่ไหม เป็นน้ำตาลใช่ไหมเมื่อเรามีน้ำตาลเราก็เอาน้ำตาลมาทำอาหารได้ ก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่นะและนี่เราสามารถเอาเจ้า แกร็บฟู้ดเนี่ยมาทำอาหารได้นี่หว่าปลาย่างนี่เอาปลาย่างมาทำกินด้วยบาร์บีคิวก็ทำให้หมดเลยและดูฮะคุณผู้ชมฮะตรงนี้เนี่ยผมลืมนะฮะลืมให้เขาเนี่ยปิดการเติมน้ำนะและคราวนี้ฮะ เรียบร้อยครับ น้ำลงมาผสมกันเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ถือว่าเอ้ยเดี๋ยวนะ และไอ้น้ำเสียตรงนี้มันมาจากไหนกันล่ะเนี่ยอ๋อหรือว่าผมเจาะไม่ได้ดูอะไรเลยวะเนี่ยไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะก็ไม่เป็นไรน้ำเนี่ยเรามีเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็แค่เอาน้ำเสียเนี่ยไปกรองนะฮะให้มันกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะให้มันกลายเป็นน้ำดีใช่ใช่ใช่โอ้ทำไมแค่นี้คิดไม่ออกวะเนี่ยแล้วพื้นตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราเนี่ยควรจะระวังให้ดีนะถ้าขุดเจาะมั่วซั่วไปเนี่ยผมบอกเลยว่าสลามเนี่ยคืบคลานเข้าสู่อาณานิคมของเราอย่างแน่แท้นะฮะคุณผู้ชมฮะและส่วนการวิจัยของเรานะฮะเดี๋ยวเราก็วิจัยไปเรื่อยๆกันแล้วกันคุณผู้ชมฮะคือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยวิจัยของที่จำเป็นไปหมดแล้วนะฮะผมคิดว่านะใช่ใช่ใช่แล้วก็ดูแลโรงไฟฟ้าต้องวิจัยแล้วฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ mechanic ในอีกไม่ช้าฮะส่วนเจ้านี่ชาวันโดไปการปรุงยาก็แล้วกัน bubble ของเรา เอาเป็นการแบกของก็แล้วกันทุกคนควรจะต้องมีแบกของติดตัวแล้วก็อันนี้เสริมการช่างไปโอเคและพื้นที่ตรงนี้ของเรานะครับคุณผู้ชมฮะผมก็จะถมทิ้งไปเลยนะเพราะว่าเรานั้นเนี่ยจะไม่ใช้งานมันอีกต่อไปแล้วเว้ย เอาล่ะไหนดูสิ นี่คุณผู้ชมฮะเห็นไหมเมื่อกี้ 2,000 แคลอ่ะ คือเยอะมากเลยนะเว้ยแล้วก็นี่ซูโครสนะฮะซูโครสเนี่ยก็คืออาหารที่เป็นอะไรที่เจ้าสวีเทิลเนี่ยมันขี้ออกมาใช่ฮะมันขี้ออกมาเป็นซูโครสนะฮะเจ้าซูโครสเนี่ยก็คือน้ำตาลจะว่าไปดิซูโครสนี่เราเอามาใส่เชื้อเพลิงได้นี่หว่าแต่เราเลือกเป็นเชื้อเพลิงของไอ้นั่นไปแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะเอาคาร์บอนนั่นแหละดีแล้วหุย โอ้นี่มันโห มันเติบโตเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าอิ่มอิ่มคุณผู้ชมฮะอาหารการกินของเรานี่อิ่มอิ่มดูดิขึ้นมา 70,000 กว่าแล้วว่ะ 2,000 แคลอ่ะ คือ 2,000 แคลนี่ถือว่าเยอะมากนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเจ้ามีดบุกของเราเนี่ยได้มาเท่าไหร่วะได้มาเนี่ย600 แคลว่ะ3 เท่ากว่าๆนะฮะคุณผู้ชมฮะคือบอกเลยว่าอาหารการกินของเรานั้นเนี่ยเริ่มอุดมสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ช่วยเก็บไข่ปลาคูมาสักหน่อยสิเราจะได้เอาไข่มาทำอาหารด้วยนะคุณผู้ชมฮะคือจริงๆเนี่ยเราควรจะเก็บไข่ไว้ ไว้ทำฟาร์มบ้างนะว่ากันไหม ว่าฉะนั้นเนี่ยหยุดก่อนเลยไข่ปลาคูเนี่ยฮะเดี๋ยวเราเก็บไว้ทำฟาร์มบ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มปลาคูกันในอนาคตของเรานะส่วนตรงนี้ทิ้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็ ตรงนี้ใช่เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะถมพื้นที่ตรงนี้นะฮะให้มันหายไปเลยเราเนี่ยจะได้ไม่ลืมนะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของสลามนั่นเองคือจริงๆนะเนี่ยสลามนั้นเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคุณผู้ชมฮะเราสามารถรักษาให้หายได้นะไม่ว่าจะเป็นการสร้างเป็นถุงยาน้ำหรือว่าสร้างห้องฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้เนี่ยหรือว่าออกซิเจนธรรมดาเนี่ยมันก็จะลดเชื้อโรคปอดสลามไปได้นะแต่ผม คือถ้าให้เลือกเนี่ยก็ไม่อยากยุ่งกับมันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าจริงไหมและผมคิดว่านะเราเนี่ยควรจะมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องของตกแต่งของเรากันบ้างว่ากันไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสังเกตเห็นไหม สติงกี้ของเราเนี่ยเครียดนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยไป up skill ให้เขาเยอะมากๆนะเห็นไหมกำลังใจของเขาเนี่ยมันน้อยนิดเหลือเกินนะเนี่ยฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะมีของตกแต่งขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะเอาเป็นแท่งแกะสลักก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาวเมืองของเราเริ่มมี skill ศิลปะกันแล้วนะและเมื่อเขาเดินผ่านเนี่ยนี่ฮะ นี่คือยังไม่ได้แกะนะถ้าสมมติเขาแกะเมื่อไหร่แล้วก็ผมบอกเลยว่า อลังการงานสร้างแน่นอนคุณผู้ชมนี่มาแล้วมิฟ โชว์ฝีมือศิลปะของแกให้โลกได้รับรู้หน่อยซิว่ามันจะ ชาวันโดแกด้วยเหรอ เดี๋ยวนะผมขอดูหน่อยซิว่าใครนะเนี่ยเก่งงานศิลปะบ้างฮะเหมือนว่าจะมีชาวันโดนะฮะถนัดที่สุดและลองมาก็เป็นมีฟใช่ไหมโอเคฮะเอาเป็นชาวันโดกับมีฟก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาวัดฝีมือกันฮะเอาละมีฟ โชว์ออกมาเฮ้ยโอ้รูปปั้นคนยิงธนูแล้วก็อันนี้เป็นรูปปั้นชั้นเยี่ยมนะเป็นยืนกำลังคิดอยู่นะแล้วก็อันนี้โหรูปปั้นธรรมดาชั้นเยี่ยม แต่ก็ถือว่าดีนะฮะก็คือเราเนี่ยก็ได้ค่าตกแต่งที่เพิ่มมากขึ้นมาเห็นไหมสีเขียวมันเริ่มคืบคลานเข้าสู่อาณานิคมของเราแล้วผมคิดว่าผมให้ชาววันโดเนี่ยทำคนเดียวดีกว่านะเดี๋ยวเรานั้นเอาเป็น เอาใบภาพวาดศิลปะเนี่ยมาติดในห้องนอนกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมจริงๆตอนนี้เนี่ยแร่ทองแดงเนี่ยเราค่อนข้างที่จะหายากแล้วมันก็ไม่ค่อยเพียงพอแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะก็เพื่อชาวดูปของเรานะฮะ เราเนี่ยจะสร้างผ้าใบแนวนอนเพื่อให้เจ้าชาวันโดเนี่ยมาทำการตกแต่งมันให้มันออกมาเป็นศิลปะชั้นเยี่ยมนั่นเองฮะเอาล่ะแล้วเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยอากาศจะถ่ายเทได้ค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะมีอะไรต้องทำอีกบ้างวะเนี่ยคุณผู้ชมฮะทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยเป็นไงคุณผู้ชมฮะฝีมือเจ้า ทำไมมันเป็นรูปภาพธรรมดาวะเนี่ยเดี๋ยวนะถ้าจะไม่ผิดเนี่ย skill ของชาวันโดของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ศิลปะชิ้นเอกเลยนะเว้ย หรือว่าเมื่อกี้ มีใครมันบังอาจมาทำแต่ก็ยังดีกว่ารูปภาพห่วยว่าไงไหมมันก็ถือว่าโอเคแหละโอ้ดูเขียวขจีขนาดนี้นะไม่โอเคได้ไงและตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะต้นเฟิร์นของเราเนี่ยได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่านะฮะ เพราะว่าไม่มีคาร์บอนใช่ฮะตรงนี้ไม่มีคาร์บอนนะเราต้องไปปลูกไว้โซนที่มีคาร์บอนนะฉะนั้นเนี่ยถอนเก็บมาไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปลูกที่อื่นกันแล้วกันเอาล่ะคุณผู้ชมฮะสังเกตไหมว่าตอนนี้เนี่ยอาณานิคมของเราเนี่ยมันเริ่มแบบกว้างมากๆแล้วเห็นไหมดูดิ คือแบบ พื้นที่ตรงนี้ของเราเนี่ยจะได้กลายเป็นอาณานิคมแห่งใหม่เดี๋ยวนะเช็คเชื้อโรคก่อน หุย ปลอดโปร่งไม่มีเชื้อโรคโอ้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคุณผู้ชมฮะเจาะไปเลยเจาะไปเรื่อยๆเลยจ้าเดี๋ยวนะ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ไงเนี่ย บ้านะทำไมไฟฟ้าถึงหยุดชะงักขนาดนี้ล่ะฮึม อย่าบอกนะว่าน้ำหมด เดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะ อย่าบอกนะว่า น้ำหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย ปัญหาเกิดแล้วคุณผู้ชมฮะตอนนี้ เราไม่รู้ว่าน้ำของเรานั้นได้หายไปไหนใช่คุณผู้ชมผมงงมากเลยคือ น้ำหายไปไหน หรือว่าไอ้นี่แน่ๆไอ้นี่แน่ๆคุณผู้ชมฮะ ปิดการใช้งานก่อนอย่างเร่งด่วนเลยตอนนี้บอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยปัญหาเกิดอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่านะออกซิเจนของเราเนี่ยได้หยุดทำการผลิตไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าน้ำหมด เดี๋ยวนะ อย่างนี้เนี่ยเราต้องรีบทำการขุดเจาะเอาน้ำเนี่ยมาทำการ เปลี่ยนผันให้เร็วที่สุดเลยนะฮะแล้วก็ทำการสูบน้ำตรงนี้เนี่ยออกไปใช้งานด้วยฮะเพลินๆเกินห้ามใจฮะคุณผู้ชมฮะมัวแต่ไปยุ่งวุ่นวายตรงอื่นนะฮะจนลืมดูนะว่า มันได้เกิดปัญหาขึ้นกับอาณานิคมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะให้ตายสิมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงกันเนี่ยแล้วก็ต่อสายเชื่อมพาดให้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างก็น่าจะ ไม่มีปัญหาละมั้งใช่ให้ตายสิคุณผู้ชมฮะปัญหานี่มันมีได้ตลอดเลยจริงๆนะเนี่ยแล้วดูฮะมาละมาละไหลเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเข้าปุ๊บปั๊บโอเคเริ่มกลับเข้าสู่ระบบของเรานะฮะหวังว่ามันจะกลับเข้าสู่ระบบของเราในไม่ช้านี้นะฮะแล้วก็ ช่วยรีบมาใช้งานกันสักหน่อยสิโอ้โหเราก็มัวแต่ไปดีใจนะฮะคุณผู้ชมฮะว่าเฮ้ยคาร์บอนเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฮะแลกกับการที่น้ำหายไปด้วยเนี่ยเป็นไงล่ะโอ้โหปัญหาเกิดเลยคราวนี้ฮะมันจะไปยากอะไรฮะคุณผู้ชมฮะเราก็สูบน้ำตรงนี้ไปใช้ก่อนนะฮะเพราะว่าที่เราเนี่ยได้ต่อสายไฟอะไรไว้เรียบร้อยเนี่ยก็เหลือแค่เรานั้นต่อท่อตรงนี้เมื่อต่อท่อตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็น่าจะสามารถสูบน้ำเข้าสู่ระบบของเราได้อีกครั้งหนึ่งและคราวนี้ฮะก็ออกซิเจนก็น่าจะกลับมาในเร็วๆนี้นะหวังว่านะคุณผู้ชมฮะหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะแล้วก็คราวนี้ฮะมีชาวดูบเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเพราะปลูกการดูแลฐานตกแต่ง rocketry นะฮะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอ่ะคือ เอานี่มาดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะเอาน้ำเค็มคือจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ได้น้ำเค็มมานะหรือว่าเราควรจะเอาน้ำเค็มไปสกัดให้กลายเป็นน้ำจืดดีวะ ก็น่าสนใจนะแต่เอาไว้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ปัญหาของเรานั้นเนี่ยก็คือการที่เรานั้นจะต้องนำน้ำเนี่ยน้ำเสียเนี่ยนะฮะมาใช้งานให้ได้ก่อนเว้ยเราต้องหาน้ำเสียให้เยอะที่สุดฮะตอนนี้ผมนั้นเนี่ยจะขุดเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะเสี่ยงหน่อยฮะเสี่ยงกับเชื้อโรคสลามนิดนึงนะแล้วเมื่อเราเจาะตรงนี้ทะลุได้เสร็จปุ๊บเนี่ย น้ำมันก็จะไหลไปรวมกันตรงนี้เมื่อไปรวมกันตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถต่อท่อสูบน้ำนะเพื่อทำการสูบน้ำเสียเนี่ยไปใช้งานได้เว้ยไอเราก็คิดว่านะปัญหาเนี่ยมันไปได้ด้วยดีนะสรุปนะฮะเกือบแล้วเกือบตายกันหมดทั้งอาณานิคมแล้วคุณผู้ชม เอาละลากสายไฟกันให้เรียบร้อยโอเค เท่านี้เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาเอาล่ะคุณผู้ชมฮะแล้วทุกอย่างก็กลับมาดำเนินงานเป็นปกติเป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการ สูบน้ำกลับขึ้นมานะฮะไหนดูสิโอเค ทุกอย่างไม่มีปัญหาตรงนี้ก็เหลือแค่ทำการต่อท่อต่ออะไรให้เรียบร้อยนะฮะก็จะสูบน้ำเน่าไปบำบัดเพิ่มแล้วเราก็จะมีน้ำเนี่ยมาใช้งานเพิ่มนั่นเองนะฮะและตอนนี้ฮะการขยายอาณานิคมของเราเนี่ยก็ได้พุ่งไปไกลมากๆจะว่าไปเนี่ยสังเกตฮะคุณผู้ชมฮะ ความเย็นเนี่ยมันแพร่ลงมานะถ้าสมมุติเราเจาะแบบนี้เนี่ยเห็นไหมคือตอนแรกเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่โซนร้อนนะฮะแล้วเมื่อเราเจาะความเย็นเนี่ยไอความเย็นเนี่ยมันก็ได้แผ่กระจายออกมานะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับอาณานิคมของเรามากๆถ้ามันไม่เย็นเกินไปอะนะและบอกเลยว่าพื้นที่ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็เป็นโรงไฟฟ้านะฮะรวมถึงพื้นที่ในการผลิตออกซิเจนให้เราแห่งใหม่นั่นเองนะฮะแต่ขอหาน้ำเนี่ย เพิ่มเติมให้ได้ก่อนนะไหนดูซิตอนนี้ฮะเห็นไหมเริ่มมีการสูบน้ำเน่าออกมาเพื่อทำการบำบัดแล้วนะและคราวนี้ฮะน้ำของเราเนี่ยก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะเอาล่ะก็สำหรับใน part นี้นะฮะอาจจะยังดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ขยายอาณานิคมของเราออกมานะเรียกได้ว่ากว้างขวางเอามากๆเลยนะรวมถึงนะฮะเราเนี่ยได้แก้ปัญหาเรื่องอาหารของเรานะได้ด้วยการหาเจ้ากราฟฟู้ดขึ้นมานะฮะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยอาณานิคมของเราเนี่ยก็โล่งใจเรื่องอาหารไปได้ในเปราะหนึ่งแล้วนะฮะและที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน part หน้านั้นจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างนะฮะและเราเนี่ยจะทำการแก้ปัญหายังไงต่อไปแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า